สมัยก่อนวิธีคิดของอาคือถ้าคุณมีมีด
ผมจะชักปืน
ถ้าคุณมีปืน
ถ้าคุณชักปืน ผมจะวางขว้างระเบิด
มันเกิดขึ้นจากอะไรครับ
มัน คอนเซปต์คือการที่เราต้องเหนือไงไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเราจะต้องเหนือผู้อื่นคอนเซปต์นั้นยังอยู่นะยังอยู่ในใจตลอดเวลาแต่เป็นคอนเซปต์ในการทำงานละเป็นการคอนเซปต์ว่าไม่ว่าจะทำอะไรต้องเหนือถ้าเขาทำงานแบบระดับมีมีดเราต้องทำงานให้มันเป็นระดับมีปืนให้ได้แล้วถ้าเขากำลังใช้ปืนกันอยู่เราต้องไปขว้างระเบิดละ
ในยุคสมัยนี้ที่ทุกคนเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของมีเดียได้ด้วยตัวเอง
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดจะเอาศาสตร์ซึ่งไม่มีในตำราเรียนเนี่ยจะใช้สอนน้องๆที่เขาก็สนใจอยากจะประสบความสำเร็จนะครับหลักๆของการเป็นมนุษย์ ที่ต้องสื่อสารหรือแปลความที่คุณอาสามารถจะพอเล่าให้ฟังได้มันมีอะไรบ้างครับ
ข้อหนึ่งอย่าเยอะจะทำอะไรเข้าไปที่จุดเลยอย่าเยอะทำอย่าง5อย่างพอเอา5นิ้วเนี่ยทำ5อย่างพอ5อย่างก็คือ1บทเริ่มต้นและสุดท้ายคือบทสรุป
อืม
มันไปแล้ว 2เหลืออีก3เหลืออีก3ก็คือตัวเนื้อเรื่องของมัน3อันนี้มันจะอยู่ที่การทำงานที่เรียกว่าระบบนะตัว
อืม
W W เขียนงี้ถูกไหมครับใช่ไหม
ครับ
คือเริ่มต้นต้องสูงกราฟเนี่ยต้องสูงไว้ก่อน
อ๋
เริ่มต้นรายการต้องน่าสนใจก่อนต้องสูงเลยต้องชัดเจนต้องดึงให้อยู่เอาให้ได้ก่อนแล้วก็ค่อยๆผ่อนลงไปได้
อ
แล้วพอผ่อนลงไปสักพักหนึ่งพอขึ้นมาตรงเป็นข้อ2แล้วเนี่ยมันผ่อนแล้วเห็นไหมเพราะวันนี้บทนำแล้วอันนี้ก็ค่อยๆไล่ไม่ใช่ไล่ตึงนะไล่ผ่อน เพราะว่าคนที่ถูกสัมภาษณ์คุณจะไล่ตึงเขาตั้งแต่แรกเขาก็เอาไม่ไหวเอาไม่อยู่ก็ต้องผ่อนถูกต้องต้องผ่อนก่อนเพราะฉะนั้นมันจะลงอย่างนี้จนกระทั่ง
อึดอัดเขาอึดอัด
พอขึ้นไปกลางๆต้องขึ้นไปจุดสูงสุดอีกทีเป็นตัว W ไงครับแล้วพอเสร็จสักพักเมื่อคุณไปถึงจุดสูงสุดแล้วอย่าพยายาม ตะเกียกตะกายให้มันสูงกว่านั้นอีกมันไม่ได้แล้วก็ต้องดึงมันลง ต้องดึงมันลงพอดึงมันมาลงตรงจุดต่ำมันถึงจะมีจุดสูงคุณก็ถึงจะดึงไปได้อีกทีตอนบทสรุปจบคือทำงานเป็นรูปตัว W ผมพูดในสัปดาห์ก่อนเมื่อที่คุยกับคุณที่ผมบอกผมจะย้ำตลอดเวลาเลยว่าเวลาคุณทำอะไรกับใครยังไงก็ตาม คุณต้องเคารพความคิดเห็นเขานะ
อืม
ในเมื่อถ้าผมเป็นคนอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วผมสัมภาษณ์เปอร์ผมคุยกับเปอร์ผมไม่เห็นจะต้องไปรู้สึกอะไรกับเปอร์เลยผมรู้สึกอ๋อเปอร์คิดงี้เหรออ๋อเปอร์เป็นอย่างงี้อันไหนเปอร์ดีเปอร์ถูกผมพูดตลอดนะพูดออกอากาศก็พูดหรือพูดลับหลังเปอร์ก็รู้เฮ้ยเปอร์ดีแล้วนะเก่งขึ้นหรืออะไรอย่างงี้ผมจะพูดข้างหลังแต่อันไหนไม่ดีผมก็จะบอกไม่ดีนะ
อืม อืม
แล้วถ้าพูดได้สิ่งที่ผมหวังดีตอนผมต้องกลัวใครอีกเหรอ ไม่ต้องมึงไม่ต้อง
อืม เพราะฉะนั้นหลักของวิธีคิดในวันที่อายุ 28 วันนั้นคิดได้แล้วว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ย
ถ้าถูกต้อง
อะไรคือสิ่งที่ถูกต้องและไม่ควรทำถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่ดี
ใช่
เราจะต้องไปกลัวอะไร
ถูกต้อง ถูกต้องแต่ความเข้มแข็งความแกร่งความเขี้ยวอันนี้มันช่วยไม่ได้ต้องอาศัยประสบการณ์
ครับ
ประสบการณ์มันจะค่อยๆปลูกฝังมาเรื่อยๆแต่ว่าอย่างน้อยมีแนวคิดชัดเจนฉันจะไม่ทำอะไรที่มันไม่ดี